สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน ฮะ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย ออกนอกสถานที่มื้อนี้ก็ได้ เสื้อแม่น้องมิ้นตก มาสถานที่ใหม่พี่น้องเอ้ย ออกนอกสถานที่มาไกลมื้อนี้ หลานขอถ่ายคลิปเลยเด้อ เจ้าที่ทานเอ้ย อย่าท่วงอย่าตื่นเด้อ มาหาหยังละบัดนี้ ตามไปเบิ่งพี่น้อง ตามไปเบิ่ง พุ่น ยำยาบอยู่คนก็ได้ มานำกันหลายคนเด้ ถือเสียมถือกระต่า จักสุเพิ่นสิพากันมาหาหยังพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเอาก่อนเลยเนาะ หาแมงซอนพี่น้องเอ้ย เจ้าเอาก่อนแล้วมื้อวานนี่สงสัย
มันเลิกมาน้ำนี่นะ
แม่หัวรถเสียง
มันออก แล้วแม่มันต้องพูดอย่างนี้แล้วอ่ะ ไปไปไป
เอา นำทีมโดยแม่น้องเทนพี่น้องกับน้องดำพามามื้อนี้
สบายดีป่าลุง
ไปไป
โอ้ โห หมวกรุ่นใหม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮียนสูตรน้องดำ แม่น้องดำก็มานำกันพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากันครบทีมเลยมื้อนี้ น้องๆเพิ่นก็มานำกันพุ่น
ลอยดำคนฮู้ มาถือเลยเด้อบักหล่า มาไว้
<laughs> จั่งใดไอ้ดำ ไปสร้าง ปาด กบใหญ่
บ่แม่นกบใหญ่
บ่ เขียดโม่ โอ้ ตัวเบ้อเร่อเท่อเลย
เอาของมาใส่
หมวกลาวคักขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ ได้เขียดใหญ่ เบิดแล้ว
ยัง ยัง ยัง
ข่อยก็บ่มีแนวใส่ซ้ำ ทางใดห้วยบัดนี้
มีผลไม้ป่าเด้อพี่น้อง
เบิ่งก่อนพี่น้อง น้อยๆ นี่ ละบ่าวกำลังสิย่างกายบ่าวดาว่าซั่น ได้กบบ่หำ หึ ใส่จกออกมาเบิ่งกันนะ หึ โอ้ย มาเก่งแท้ลูก พูน โอ้ย ไป ไป บ่มีดอก ไป ลุกลุกลุก ย่างไปนำไอ้ดำไปเร็ว
หัวไก่ว่ายัง
ไป ย่าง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  โอ้ย ระวังน้ำ ระวังน้ำ เจอนักล่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ปูน บูป่าบูดง
ทีมงาน ทีมงานบุกมื้อนี้
ลุยอย่างเดียวเนาะ
บุกอย่างเดียว
โอ้ย พี่น้องเอ้ย ไป ย่างย่างพี่น้องย่าง
บายดีป่าลุง
โคตรแข็งพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่แหละ สุดเลยตัวนี้
มีบ่นี่
เห็นฮูมันงามเลย ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย มีหรือบ่นะ มีบ่มีก็จะว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ มีหรือบ่มีก็ได้ หากินกันเด้อ เทื่อมันเทื่อบ่และเทื่อได้เทื่อบ่ บ่ต้องมีดอกดับเว้ย สุดเลยนี่
มาดูเนาะ ว่าจะมีหรือไม่มี อ้าว มีบ่
เถิงแล้ว บ่มีดอก เทิงน่ะขุดนะให้มันเถิงไปเลย จะได้ฮู้กันไป มีหรือบ่มี
คู่กับเกี้ยง
บ่มีพี่น้องเอ้ย ผมให้เพิ่นก่อน บ่มี บ่มี
บ่มีก็ปิดเลยนะ
ปิด
เออ สบายดีป่าลุง เออ
แม่น้องมินขุดพี่น้องเอ้ย
ยังก็อยากกินข้าว อยากกินข้าว
มะขาม
เพิ่นแน่อยากเด้
ถึงแล้วนี่ ใช่ ปูปัง ใส่กระลง มื้อนี้จักสิแนวใดเลยพี่น้องเอ้ย
จักมีหยังเลยนะกระลง
จักมีหยังในกระลง มันคือเบาอดๆ อยู่ เอ้า ไขเนี่ย มือเดียวไขบ่ได้ครับ บ่ส่งสิได้กบจักโตดอกคิดว่า มาเลาะจนเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่เห็นหยังเลย โพดโพมาไกลซื่อๆ อื้อหือ บ่สมกับการมาไกลเลย ป้อนหยังกันอันนั้นน้องดำ ฮะ หยังนะ ซ้อน จะหอดใช่เลย ใช่ไหม ลอยบ่ได้เห็นได ลิบลงอันนี้ เห็นบ่ มึงมา เอากระถางมาให้แม่น้องมิ้นกันไปเนาะ แมงซ้อนบ่ ไขบ่ได้ อึดขนาดพี่น้องเอ้ย กบก็ได้ หาบ่พ้อ ยอมรับว่าอึด เก่า โอ้ย ก็มีฮูหลายนั่นนี่ แถวนาข้อยนั่นเนาะ ได้แหละ อันนี้ขุดจนเมื่อยยังบ่เห็น ซ้อน ซ้อนแมงพี่น้อง บ่ได้แนวอื่นเอาแมงซ้อนนี่แหละ ป้าจะได้กบจักโตแล้ว <laughs> เฮาน่ะขุด โอ้ย จนเมื่อย ยังบ่เห็นจักโตกบนะ โพดโพอึด ทีมงานพักผ่อนกินข้าวพี่น้องบัดนี้ <laughs> พากันพักผ่อนกินข้าว <laughs> พักผ่อนกินข้าวบัดนี้ สองเครื่องเลย
เด้อบาทนี่ สองหน่วย หันงอนใส่พี่น้องเอ้ย
เออ แม่น้องดำมาหันหลังใส่
เสียแม่มันนี่
<laughs>
สบายดีไหมลูกหลาน
ได้หยังกินบัดนี้เมนูเฮา ฮะ
ไปสบายดีลูกหลาน สบายดี
โอ้ ไก่ก็มี ปลา ไอ้ดำได้กินยังไอ้ดำนะ โย่ สิอิ่มไวแท้ กินตอนไหนนะ ไอ้ดำ เจ้ามากินตอนใด ลาบปลาก็มีบ่ โอ้
ปลาแดก มาพริก
เอาจับอันนี้เราเอาก้อนไอ้ดำเจ้า
ปลาแดกบ่ลูกหลาน ปลาแดก เอาใส่แต่ว่าให้เขาเอามากิน เขาเอาออกมาให้กิน เขาใส่มากิน ปลาแดกบ่หืนบ่วะ ไปทำมันใช่เลย
อยากดูนางงามจักรวาลที่หนึ่ง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้องเอ้ย กินแล้ว กิน ยังอยู่
พาน้องถูกไว้ พาน้องถูกไว้ พาน้องถูก ไป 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 พาน้องเห็ด สบายดีสิ
โย่ เก่ง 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 ตากล้องบ่ไหวแล้วพี่น้อง กินข้าวซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตากล้องก็หิว <laughs>
สมน้ำหน้าเฒ่าไงเฮ้ย กูก็บ่เคยไปเขาด่าจักเทื่อ ด่าหน้ามึน
โพดโพเนาะแม่ใหญ่เนาะ
โอ้ เฒ่าหัวหงอกก็ยังไปด่าอีหน้ามึน อีหน้ามึน
คือว่าบ้านเฮาก็บ่ได้อึดได้อยากบ่ โพดโพพี่น้องเอ้ย
อยากขุดนำ โพดโพพี่น้องเอ้ย
เด็กน้อยกันด่า เจ้าหน้ามึน เจ้าหน้ามึน
เฮ้ย โตคือมันเล็ดน้ำลงไปใส่มันโลด ถ้ามีอยู่ใกล้เล็ดน้ำลงไปใส่มันก็คักแล้ว มันเป็นหยังเดียวนี่นะ มันโพดเนาะ
เจอดราม่าพี่น้องเอ้ย ไปขุดเพราะว่าเจ้าของเขาเจ้าปัญหาด่าอีก ปบมาซุมเฮาก็ได้
สีไปนำมาลูกเอ้ย ผู้อันคือว่าไปจอดรถ
เขาบ่หวงบ่ เขาบ่หวงดอก
เออ ไปห้องมันเขา แก่ละมาเลยไว้เนาะ แก่มาละมาไป
แก่ไปอีก
อีโพสีมันหันหลัง
บ่แม่นว่าเราให้ไปจอดรถนะฮะดอก กูว่าเอาเอื้อน้องลาว
เนาะ
เอาของเรามาดูอีสี
อยากมันอยู่บ่อีเนาะ
แต่ขนาดเขาเจ้ายังบ่ถือกัน
อยากมันอยู่บ่อี
คันว่าเว้านำพงเลยนะ
หากบอกมันเด้อ สิบัดนี้มันบ่ตายดี คันมันเหยียบมันหัวค่ำเลย เหยียบมัน
อินลูกไผ่แพ้หน่อยอินน่ะเนาะ
ไผ่ในเก้า
สงสัย สงสัยเห็นไปหลายคนแล้วเขาเจ้าย่านมันดับ เบิ่ง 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 สรุปแล้วมีผู้ใดได้อีหยังแน่ ถืกเขาด่ามานะ
บ่ได้จักโตดอก แม่นอีเจตวนนะ แม่กะซ้อนน่ะ ที่เขาหวงนั่น
เขาเป็นหัวแม่กะซ้อน
เออ
นี่ได้นี่กระปูนี่
เนี่ยได้เท่านี้ละ คันอยากได้เท่านี้บ้านเฮาก็มีอยู่ ปูกะปีก็ได้ ว่าอยากไปเอาแม็กซอนนั่นได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ซ่อนมันเอาเจ้านะ บ้านนี้แมงซ่อนจ้ะ
บ้านเห็นหน้าแมงซ่อนเลย
ว่าเฮ้ย ว่าไว้ เฮ้ย บักลูกเฮ้ย
ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนพี่น้อง <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง <laughs> สบายดี โอ้ <laughs>